ในอดีตชาติของพระโมคคัลลานะ ท่านเองก็ได้เคยเกิดเป็นมารมาก่อน มีชื่อถุสีมาร ท่านได้เคยครอบจิตคนจำนวนมาก เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในเบียดเบียนพระเจ้ากับพระสาวกในกาลก่อน การเปลี่ยนใจให้คนเหล่านั้นไปต่อว่าพระ ทั้งที่พระเหล่านั้นไม่ความผิด ไปจนถึงแม้แต่กระทั่งใช้เด็กเป็นเครื่องมือ โดยการเหนื่อยใจให้เด็กเอาก้อนหินไปขว้างปาพระสาวกของพระเจ้าในอดีตรูปหนึ่งจนศีรษะแตก พระเจ้าองค์นั้นจึงได้ส่งทุเสมารใช้กับนรก โดยถูกน้ำแหลมขนาดใหญ่เสียบทิ่มทะลุล่างจนรับผลกรรมของท่านแสนสาหัส รวมถึงในสุดท้ายที่พระโมคคัลลานะจะต้องรับผลกรรมจากการที่ถูกมารที่เกิดเป็นหลานของท่าน ในตอนนี้ท่านเคยกับถูกสมารย่อส่วนเข้าไปเล่นงานตามส่วนต่างๆของร่างกายของท่าน แต่ท่านเองมีที่สูงที่สามารถรู้ได้และและไปในสุด ผมเองและนายท่านทั้งหลายก็ถูกคนที่พวกมารใช้เป็นเครื่องมือเบียดเบียนอยู่เป็นกิจวัตรทั้งคนในบ้านและนอกบ้านทั้งรู้จักและไม่รู้จัก อย่างเช่นพวกมารได้ใจให้ผมกับคนในครอบครัวทะเลาะกันเองรวมไปถึงกับเพื่อนฝูง เพื่อนที่ทำงานและลูกค้าก็ด้วย การสร้างปัญหาอุปสรรคในนานาประการก็ต้องพบเจอเป็นประจำ อย่างเช่นการทำให้ผมจะถึงจุดหมายปลายทางและช้าปกติ ทั้งรถติดจนไม่ขยับ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า รถที่ต้องการจะขึ้นมาช้าปกติ จนทำให้ผมต้องเสียการเสียงานอยู่บ่อยครั้ง แล้วพวกมันก็รู้ดีว่าผมเป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนัก มันก็มักจะหนุนใจให้งดสูบบุหรี่อยู่ใกล้ๆ หรือพัดพาควันสารพัดชนิด รวมไปถึงฝุ่นเชื้อโรคกลิ่นแรงๆเข้ามาในจมูกของผม ยิ่งที่บ้านเก่าที่ผมเคยอยู่ยิ่งหนักข้อเพราะว่าพวกมันจะพัดเอาควันจากการปิ้งย่างหรือทำอาหารทั้งหลายเข้ามาในบ้านขนาดห้องของผมชั้นสามแถมปิดหน้าต่างไปสนิท ควันจำนวนมากก็ยังคงเล็ดลอดเข้ามาได้ ควันที่พัดมาที่ไหนไม่สำคัญสำคัญที่ว่ามันไม่ต้องทำให้ลมพัดจากที่ทางนั้นเข้ามาทางบ้านผมจะได้อยู่ดี ที่สำคัญมันดลจิตใจให้คนข้างบ้านของผมมาขายหมูปิ้งต่างหาก จนควันจำนวนมากเข้ามาในบ้านเกือบยี่สิบชั่วโมง จนผมตัดสินใจย้ายที่อยู่เพราะทนรับกับความทรมานอย่างสาหัสเอาไว้ไม่ไหว แต่ที่หนักที่สุดก็คือ การครอบงำให้ผู้ที่ชั่วทั้งซอยรวมหัวกันไม่เบียนผม และคนในบ้านตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันก็ยังคงเจออยู่ในปกิจวัตรเรื่องแบบนี้จริงๆแล้ว ผู้วิญญาณทั่วไปหรือเจ้ากรรมนายเวรของเราที่คิดจะเบียดเบียนเราทางอ้อมก็สามารถทำได้ ดังนั้นควรจะไม่ใช่ในแบบธรรมก็ต้องระวังไว้ให้ดี